การใช้นอมินีวางแผนภาษีเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่ ปัญหาคือถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าทำอย่างไรให้ถูกต้องทำอย่างไรที่เสียภาษีน้อยที่สุด การใช้นอมินีวางแผนภาษีเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่นะครับ ความจริงแล้วการใช้นอมินีในการวางแผนภาษีเนี่ยมันเป็นการวางแผนภาษีอย่างง่าย ปัญหาคือถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า นะครับ ก็อย่างที่บอกว่านอมินีก็คือตัวแทนของเรานั่นเองที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับ ฉะนั้นหลายคนนะครับที่มีเงินได้นะครับหรือมีรายได้มากๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในรูปแบบของบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลเนี่ยก็จะมีการวางแผนภาษีนะครับโดยการใช้นอมินีนะครับซึ่งพวกเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับนักบัญชี นักภาษี หรือแม้แต่ผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ทราบว่าวิธีการวางแผนภาษีง่ายๆก็คือ 1. แยกหน่วยภาษี ต้องแยกหน่วยภาษีออกมาเพื่อกระจายรายได้ออกไปให้มากกว่านั้นนะครับเช่นนายกเนี่ยเปิดร้านขายอาหารเนี่ยแทนที่จะมีรายได้เข้านายกคนเดียวเนี่ย นะครับนายกก็ให้กับนางขอภรรยาหรือให้นาย1ลูกจ้างนาย2ลูกจ้างเนี่ยมาช่วยรับรายได้ออกไปบ้าง ยิ่งณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยสรรพากรเนี่ยนะครับมีการตรวจสอบในเรื่องของเงินได้หรือธุรกรรมทางการเงินที่โอนผ่านบัญชีธนาคาร เฉพาะฝั่งขารับนะครับปีหนึ่งเนี่ยก็คือว่าถ้าถึง 3,000 รายการเนี่ยธนาคารก็จะส่งอันนี้พวกเราก็ทราบแล้วนะครับหรือว่า 400 รายการและ 2 ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ต้องส่งข้อมูลให้กับกรมสรรพากร ฉะนั้นร้านค้าทั่วไปเนี่ยนะครับซึ่งมียอดขายปกติเนี่ยผมว่า 3,000 รายการเนี่ยน่าจะถึง วันนี้มันก็เป็นเรื่องของการวางแผนภาษีว่าทำอย่างไรให้ถูกต้องทำอย่างไรที่เสียภาษีน้อยที่สุดนะครับหนึ่งในนั้นก็อย่างที่บอกว่าแยกหน่วยภาษี ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็แยกไปนะครับให้คนในครอบครัวเรานะครับหรือให้ลูกจ้างเราที่ทำงานกับเรากระจายออกไป หรือถ้าเป็นบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีการกระจายออกไปยังบริษัทที่มีรายได้น้อยกว่า นะครับหรืออาจจะมีขาดทุนสะสมอยู่ พวกนี้ก็จะกระจายรายได้นะครับซึ่งก็ต้องไปดูเงื่อนไขของ transfer pricing ด้วย ถ้าเกิดว่าเข้าเงื่อนไขก็อาจจะต้องแสดงแบบ disclosure form ทีนี้นอกจากแยกหน่วยภาษีแล้วเนี่ยเรื่องที่ 2 ก็คือเราจะต้องกระจายรายได้ออกไป ซึ่งนอมินีเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่สูง หรืออาจจะมีถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็มีลดหย่อนที่สูง เช่น นอกจากตัวเองแล้วเนี่ยยังมีคู่สมรสยังมีบุตร ยังมีคุณพ่อยังมีคุณแม่ที่จะเอาไปเป็นเรื่องของการลดหย่อนภาษีได้ นั่นก็คือเป็นการกระจายฐานออกไป ส่วนถ้าเป็นบริษัทก็เช่นเดียวกันนะครับก็กระจายออกไปในฐานที่มันต่ำกว่า อย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ว่า กระจายออกไปยังบริษัทที่มีรายได้น้อย นะครับแต่ค่าใช้จ่ายสูง หรือกระจายไปยังบริษัทที่มีผลกำไรขาดทุนสะสมอยู่ เพื่อจะเอาขาดทุนสะสมมาใช้ นะครับไม่ต้องเสียภาษีอย่างนี้เป็นต้น จากตัวอย่างเนี่ยลองดูนะครับว่าถ้าใน1ขายก๋วยเตี๋ยวชามละ50 บาทเนี่ยวันละ500ชามเนี่ยนะครับวันหนึ่งก็ตก 25,000 บาท เดือนนึงเนี่ยเขาอาจจะหยุดสัก4วัน นะครับผมให้เดือนนึงเหลือแค่24วันเนี่ยรายได้นะครับต่อปีตกปีนึง7 ล้าน 2อันนี้คือเบสิกง่ายๆเลยนะครับที่พวกเราเนี่ยไปเห็นร้านไหนขายดีเนี่ยนะครับผัดไทยร้านดังๆเนี่ยไปดูนะครับต่อแถวยาวขนาดนั้นเนี่ยยังไงก็มีรายได้เกินฉะนั้นเรามาดูซิว่าถ้าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเอาแบบง่ายๆนะครับ ขายได้ปีละ7 ล้าน 2เนี่ยซึ่งเป็นเหตุการณ์ปกติที่สามารถทำได้นะครับใน1คนเดียวเนี่ยนะครับแล้วหักเหมา 60% หักเหมา 60% เป็นเงิน 4,320,000 บาทหักลดหย่อนส่วนตัวสมมุติเป็นคนโสดนะครับ 60,000 บาทจะเหลือเงินได้สุทธิเพื่อต้องเสียภาษีเนี่ย 2,820,000 บาทนี่กรณีที่ใน1ไม่ได้ใช้นอมินีหรือ เอากันตามความเป็นจริงเลยนะครับมีรายได้เท่าไหร่ฉันก็ยื่นแบบภาษีตามนั้นเลยนะครับ แต่หากเปลี่ยนใหม่นะครับว่าถ้าเราใช้นอมินีสัก6คนเรามีลูกจ้างโอ้โหร้านใหญ่ๆมีลูกจ้างเยอะแยะจากคนเดียว7 ล้าน 2 6คนก็เหลือแค่ล้าน 2ล้าน 2หักเหมา 60% 720,000เนี่ยก็จะหักลดหย่อนส่วนตัวสมมุติเป็นคนโสดก็จะเหลือเงินได้สุทธิ 420,000ทีนี้พอเหลือเงินได้สุทธิเราก็จะเอาเงินได้สุทธิอันนี้แหละมายื่นคำนวณเพื่อเสียภาษีนะครับก็เลยมาดูแผ่นที่2แผ่นที่2เนี่ยหลังจากที่ เราได้เงินได้สุทธิแล้วเนี่ยเราก็เอาเงินได้สุทธินะครับ 2,820,000เนี่ยของนายหนึ่งเนี่ยมาคำนวณขั้นบันไดดูนะครับนายหนึ่งก็คำนวณขั้นบันไดแต่ละขั้นมาจนกว่าจะครบเงินได้ 2,820,000 บาทเนี่ยสรุปแล้วนายหนึ่งจะต้องเสียภาษีสิ้นปีเนี่ยนะครับ 611,000 บาทฉะนั้น ถ้านายหนึ่งไม่ได้วางแผนภาษีไม่ได้ใช้นอมินีนายหนึ่งก็ต้องเสียภาษีสิ้นปีในฐานะบุคคลธรรมดาเนี่ย 611,000 บาท นะแต่ถ้าอย่างที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างว่านอมินีนายหนึ่งเปลี่ยนเป็นใช้นอมินี6คนตัวนายหนึ่งตัวภรรยาคุณพ่อคุณแม่สมมุติใช้คนในครอบครัวเนี่ยได้มา6คนนายหนึ่งก็จะเสียจากฐานภาษีเอาภาษีที่ได้เมื่อกี้เนี่ยก็คือ 420,000เนี่ยนะครับมาคำนวณนอมินีคนแรกก็มันจะฐานภาษี 300,000 แรกเนี่ยเสียแค่ 7,500 อีก 120,000 เสีย 10% ก็คือ 12,000 รวมแล้วเนี่ย1คนเนี่ยเสียคนละ 19,500 เอา 19,500 คูณด้วย6คนฉะนั้นถ้าเรามีนอมินีเนี่ยเราจะเสียภาษีเพียงแค่ 117,000 เห็นไหมครับว่าถ้าเป็นคนเดียวเฉพาะภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยก็เสียต่างกันมากแล้ว ทีนี้มันมีอีกภาษีหนึ่งนะครับว่ากรณีนายหนึ่งไม่ได้ใช้นอมินีไม่ได้กระจายฐานภาษีเนี่ยนายหนึ่งก็จะเสียภาษี มูลค่าเพิ่มด้วยเพราะมีรายได้เกิน 1,800,000 บาทต่อปีและเมื่อเกินแล้วเนี่ยก็ต้องนับตั้งแต่ชามก๋วยเตี๋ยวแรกเลยสมมุติว่าถ้าเป็นปีแรกก็เอา1,800,000 หัก7,200,000 แต่ถ้าเกิดว่าใน1ขายไม่ใช่ปีแรกปีที่2ที่3แล้วเนี่ยก็ต้องเอา7,200,000 คูณ 7% เนี่ยเพราะใน1ทำคนเดียวเนี่ยก็ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มทุกชามชามละ 7% เนี่ย 504,000 บาทซึ่งถ้าใน1ได้จดทะเบียนไว้โอเคละขายก๋วยเตี๋ยวชามละ50 บาทก็ไป คิดจากลูกค้านะครับเพราะเป็นการผลักให้ลูกค้าอยู่แล้วผู้บริโภคคนสุดท้ายเป็นผู้รับภาระแต่หากใน1เนี่ยไม่ได้เก็บไว้นะครับไม่เข้าใจเรื่องภาษีใน1ต้องเสียภาษีอีก 504,000 บาทรวมแล้วเนี่ยหากเราใช้นอมินีเนี่ยเพราะรายได้เนี่ยปีนึงแค่ 1.2 ล้าน เราก็ไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่ต้องเรียกเก็บ 7% จากลูกค้ารวมแล้วทั้ง2รายการเนี่ยจะประหยัดภาษีไปได้ถึง 998,000 บาทนี่คือการวางแผนภาษีอย่างง่ายนะครับนี่คือการวางแผนภาษีอย่างง่ายฉะนั้นวันนี้เราเลยมาคุยกันว่าเอ๊ะคำว่านอมินีเนี่ยมันวางแผนภาษีได้จริงไหมมันประหยัดภาษีได้จริงไหมฉะนั้นผมก็เลยยกตัวอย่างอย่างง่าย ให้พวกเราเข้าใจว่าสามารถที่จะ วางแผนภาษีได้จริงๆงั้นถ้าเป็นนิติบุคคลล่ะ นะครับถ้าเป็นนิติบุคคลก็สามารถที่จะกระจายฐานภาษีออกไปยังบริษัทออกไปยังบุคคล นะครับซึ่งปัญหาที่พบกันบ่อยๆการวางแผนภาษีแบบนี้ถามว่าผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับพวกเราก็ต้องระมัดระวังให้ดีว่ามันผิดกฎหมายไหมฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือ 1 คุณจะต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเกิดถูกการตรวจสอบแล้วคุณเตรียมเอกสารไม่พร้อมเนี่ยนะครับคำว่านอมินีก็คือตัวแทนนะครับสรรพากรอาจจะใช้ดุลพินิจประเมินรายได้ที่คุณกระจายออกไปคนละ1.2 ล้านเนี่ยกลับไปสู่ในหนึ่งคนเดียวได้ นะครับฉะนั้นหลายๆอย่างเนี่ยนอกจากจะวางแผนเข้าใจแล้วเนี่ยก็ต้องเข้าใจวิธีในการปฏิบัติเช่นถ้าเป็นคนใกล้ตัวเป็นคู่สมรสเป็นลูกนะครับเป็นคุณพ่อคุณแม่นะมันก็เป็นข้อเท็จจริงแต่ถ้าเป็นลูกจ้างนะครับไปสรรพากรไปประเมินลูกจ้างปรากฏว่า ลูกจ้างบอกไม่รู้เรื่องเขาก็จะประเมินย้อนกลับนะครับซึ่งเลยเคยมีข้อเท็จจริงกรณีแบบนี้อยู่บ่อยๆนะสำหรับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะผู้รับเหมาไปรับงานเนี่ยก็เอาชื่อคนงานไปรับนะครับไปโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับเรื่องเหล่านี้ก็เกิดขึ้นนะครับตามข้อเท็จจริงนะครับที่พวกเราก็คงจะทราบกันพอสมควรตามข่าวเนี่ยนะที่เขามีข่าวออกมานะครับว่านายตำรวจคนหนึ่งเนี่ยไป มีรางวัลนำจับ นะครับรถหรูแล้วก็มีการ ขายรถได้เนี่ยปรากฏว่าได้รับเงินรางวัลนำจับเนี่ยทำไมเขาต้องใช้นอมินีในการรับเงินเขาจะประหยัดภาษีได้จริงไหมอย่างที่แชทบางแชทเนี่ยมันโผล่ออกมาหรือหลุดออกมาเนี่ยความจริงแล้วถ้าเกิดว่าได้รับเงินสินบนนำจับจากราชการเนี่ยเพื่อปราบปรามหรือเพื่อป้องกันการที่ทำให้ราชการเสียหายเนี่ยเขามีรางวัลนำจับเนี่ยรางวัลนำจับเหล่านี้ก็จะได้รับยกเว้น ไม่ต้องนำมารวมเป็นเงินได้เพื่อเสียภาษีไม่ว่าคุณจะได้รับเงินรางวัลนำจับเป็น100 ล้านเป็น200 ล้านหรือกี่ล้านก็แล้วแต่ก็ยังโชคดีนะครับว่าสรรพากรเนี่ยไม่มีการตั้งรางวัลนำจับไว้ให้แค่แจ้งเบาะแสเฉยๆถ้าตั้งรางวัลนำจับเนี่ยผมว่าอาจจะมีอีกอาชีพหนึ่งนะครับนะไปสอบดูซิว่าบริษัทไหนเสียภาษีไม่ครบถ้วนบ้างนะครับนะหลายคนฉะนั้นเรื่องของรางวัลนำจับเนี่ยก็เป็นเงินได้ที่ได้รับยกเว้นไม่ต้องเอามารวมคำนวณเพื่อเสียภาษีนะครับซึ่งในเพจจอมโวเนี่ยผมก็จะได้ตั้งทำสไลด์ออกมาสไลด์หนึ่งนะครับมาตรา 42 เนี่ยนะครับเงินได้ที่ได้รับยกเว้นนะครับก็ลองไปดูนะครับดูสไลด์ง่ายๆนะครับก็อย่างที่บอกว่าเรื่องภาษีเนี่ยเราทำให้มันง่ายขึ้นนะครับดูให้มันง่ายขึ้นจำให้มันง่ายขึ้น